วันนี้ผมจะมาทำในส่วนของ พล่าหมูสามชั้นนะครับนะฮะหั่นหมูสามชั้นก่อนนะครับ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะฮะ แล้วคราวนี้เรามาดูในส่วนของวัตถุดิบกันนะครับ จะมีหมูสามชั้นนะครับ มีหอมแดงครับ ที่สำคัญคือตะไคร้ฮะ ผักชีฝรั่งครับ แล้วก็มีกระเทียมครับ มีพริกแห้งครับ มีมะนาวครับ แล้วก็ต้นหอมครับ ของสดก็มีประมาณนี้นะฮะ เท่านี้ครับ อาจจะเพิ่มใบสะระแหน่หรืออย่างอื่นก็ได้นะฮะ ผมจะพล่าในส่วนของเป็น พริกแห้งนะครับ ก็คือก่อนอื่นนำในส่วนของพริกแห้งเนี่ย มาคั่วให้ หอมก่อนนะฮะ นี่ครับ จะไม่ไหม้เล็กน้อยครับ จะเพิ่มความหอมให้ในส่วนของ น้ำยำในการพล่าของเรานะครับ แล้วมาเตรียมในส่วนของ หอมแดงนะฮะ ซอยบางๆนะครับ เมนูกับแกล้มครับสำหรับผมนะฮะ แล้วก็ซอยในส่วนของต้นหอมครับ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะฮะ ใครจะใช้เป็นผักชีไทยก็ได้นะครับ พอดีผักชีฝรั่งเนี่ยผม ปลูกเองข้างบ้านนะฮะ ปลอดสารครับ และที่ขาดไม่ได้นะฮะคือตะไคร้ครับ ตะไคร้นี่ผมก็ปลูกเองข้างบ้านนะฮะ จะปลอดสารไม่เหมือนตามตลาดนะฮะ ซอยบางๆนะครับ ในส่วนของตะไคร้เนี่ย นี่แหละครับ ตะไคร้ก็คือถ้าไม่มีตะไคร้ก็จะเรียกยำนะฮะ แต่ถ้ามีตะไคร้นะครับ จะเป็นพล่า แล้วก็ซอยในส่วนของ ตัว กระเทียมนะฮะ อันนี้ทำเป็นพล่าพริกแห้งนะครับ เตรียมมะนาวไว้ครับ นี่ครับ ก่อนอื่นเรามาทำการลวกหมูกันนะฮะ ใส่รสดีลงไปครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวครับ คนผสมให้ละลายนะฮะ แล้วก็ตามด้วยหมูสามชั้นครับ ลวกหมูสามชั้นนะฮะ ลวกให้พอดีนะครับ ไม่ต้องสุกมากนะฮะ เอาแบบสุกพอดีเป๊ะ หรือว่าเกือบๆสุกก็ได้ฮะ หรือใครชอบแบบสุกเลยก็แล้วแต่นะฮะ แต่ผมจะลวกพอดีสุกนะฮะ เนี่ยครับ พอลวกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ทำการพักไว้นะฮะ ให้เย็นก่อนนะครับ ตอนที่เราจะมายำนะฮะ เนี่ยครับ ผมพักไว้จนมัน น้ำเริ่มเย็นนะฮะ เทน้ำทิ้งบางส่วนนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวครับ น้ำมะนาวนี้ผมใช้ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ เท่าๆกันนะฮะ แล้วก็มา หักในส่วนของพริกแห้งครับ อันนี้ผม ใช้พริกแห้งนะฮะเพิ่มความหอม จะไม่ได้ใช้พริกสดเลยนะฮะ แล้วก็น้ำตาลทรายครับประมาณสักครึ่งช้อนนะฮะ คราวนี้ก็ผสมให้น้ำตาลทรายละลายนะฮะ ผมจะไม่ใส่ในส่วนของผงชูรสนะครับ นี่ครับคนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ แล้วก็ชิมรสชาติครับ รสชาติที่เราชอบนะฮะ พวกนี้ก็จะออก เปรี้ยวเค็มหวานเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ตามด้วยตะไคร้ซอยนะครับ แล้วก็ตามด้วย กระเทียมนะฮะกระเทียมซอยของเราคลุกเคล้าผสมให้เข้ากันนะฮะ ให้ในส่วนของตะไคร้เนี่ย ส่งกลิ่นในน้ำยำนะฮะเราก็ตามด้วยหอมแดงครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะฮะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ นี่ฮะพร้อมเสิร์ฟเป็นกับแกล้มนะฮะ นะครับน่ากินมาก ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ